สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องวันนี้ได้นี่ครับ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่หมูยอพี่น้องเลย นะครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆใส่กับหมูยอพี่น้อง แล้วก็ มีปลาส้มทอดพี่น้องนี่ครับปลาส้มทอด แล้วก็ผักแกล้มพี่น้องมีผักกาดครับ นี่พี่น้อง ผักกาดครับ ถั่วพูพี่น้อง นี่ครับ อ่ะพี่น้องกินข้าวนำกันครับบ่หลายใหญ่ห่างพี่น้องคือเก่าเลยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องบ่หลายใหญ่ห่าง หิวข้าวเลยพี่น้อง บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง ปลาส้มทอด ใส่แป้ง กรอบพี่น้อง ทอดกรอบ อืม อืมเข้าท่าครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วครับ ปลาส้มของเขาพี่น้องกำลังกินพอกินนะครับ แซ่บคือเก่าครับ อืม เขาท่าเป็นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวได้หลายๆเดี๋ยวตอนเย็นจะถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง เขาท่าอยู่ครับเป็นอยู่ครับ สี่พี่น้อง ครับ อืม อืม แซ่บแซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่ได้กินหลายมื้อก็แซ่บคือเก่าครับ อืม ผักพี่น้องม้วนเข้าไปครับ ปลาส้มปลาตะเพียนพี่น้อง เข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง อืม อืม โอ้ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับตำบักหุ่งใส่หมูยอกินกับปลาส้มพี่น้อง กับข้าวมื้อนี้ครับกินง่ายๆพี่น้อง เบิ่งเพื่อความบันเทิงคือเก่าแหละครับบ่ต้องหยังซีเรียสหยังครับ คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe คือเก่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ